สบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซีบรรทุกคนเด้ไม่กันเป็นมือเพลงสิบห้าคำเนาะพี่น้องเขาภาสิทาพ,พี่น้องลงไปขับท้อนบำกันก,ก่อนลองไปเขาภาษีแวะซื้อน้ำก่อนเนาะซื้อข้าวต้มข้าวนมมาเลยพี่น้องเพิ่นสักคนโอ้ยยากระถิ่นดีกว่ามากับปันนี่คำถวงไปไปเวียดนามเวียดนามน้ำ,บบนำโกเลย ตอนนี้เราก็ซื้อขนมเลยพี่น้องซื้อแบบอลังการถูตากล้องก็ได้หน้าด่บน้ำแข็งน้ำตาลน้ำพี่น้องเรรยากาเป็นมือเบิรเดือนคงลาวเขาเนาะเดือนสองมื่อื่นมาก็เป็นเดือนสามมาแล้พี่น้องบุญพัฒน์ผลกัเนาะนี่แมนไปเที่ยวงานไกาลงบ้านเนาะสะกายไปได้ลงไายายไปไปยายไปคุณหมอบอสก็พี่น้องประสบกับกันดีกว่าเด้อ อันนี้ก็จะเป็นขน,นมพาซื่อนะ,ะพี่น้อง้วก,ก,ก็น้ำยาเนางขอาเคุกบไ,ไปไปเพนิกกี้จมูกกิกกี้กับแม่งานทบาง คนกาสิม te ีประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยวันนี้วันวันสิเพลงเลยอ่ะวันสิ้เพลงสิบห้าครับเนาะเบิดเดือนเลยนะพี่น้องวันสิ้นดับเนาะวันสิ้ดับพี่น้องเบิดเดือนเนาะเบิดเดือนสองของลาวนะพี่น้องท้าเดือนสากุตอนี้ก็ยังบม่ทันเบิดเนาะแต่ว่าเป็นเดือนลาวน่ะพิงแล้วก็ออกใหม่คำหนึ่ง เฮมคำหนึ่งนะพี่น้องเฮมคำหนึ่งเนาะเออพีทพาปอะไรกันขอโทษขอไทยพี่น้องเขาก็เคยพูดบันไดเนาะพาสเธอสิวสั่นก่อนนะคกูเลยเนาะกินเลยเนา ทัเป็นอินเดียเห็ดอยู่บ่อรนยางร่มตางไก่เเวลาตอกต้นยางโ่มเข้าิประมาณนี้นะพี่น้องไปในวัดเบอรบรยากาศมันแตกอีกนะแล้วคือมีไม้จับนะข้าวเขียวขาวเขียวเขียวหัวข้าวเขียวหัวข้าวเขียวหัวข้าวเขียวหัว ขนมถั่วตัดอคงละหนึ่งพันกี่หายนตาอะเยมไนไหนเฮ้ยอายทำไมกันเอาแอนคองคันที่สี่กุมภาพันธ์เยจสิผักไปได้บัตรไห

สองบาทเนาะเออกเห็นยังแน่นะ ยปติปันโนภควโตนาวัคัจฉโปตานิเตปติสนโน อาิตาอุตตระโลาะเนนะรานาติะมะวิญาติตวะโมริโกตันเตสะตาวัวสุเตตะยมาคาลานิมาส่มปนเต่ละคนเอสกีกับตะข้องคออย่าา

ตะวันติยุวตัณฑิกมุวะตุลกุลตุลย์ตุลยัง lawan ตะวันตุสิหะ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  ตอนนี้เราก็ใส่เร็วเลยพี่น้องรายกระตักเสาเรียนเร่องขอกผลงานโลกของหน้าบ้านเนากกระตากกระตากเพิ่มเพิ่มเออเพราะว่าผู้มาอาจารย์บ้านสาวนี่ห้องน้ำเป็นเขาเพราะว่าห้องน้าผสมกับกันกัะออกของผานโลก

านึ่งเกตลาเดอดองพัีาันี่กัน่เนกไปต่อนนต่อเนองไม่เนอกนไปตอเนงกัอกัไ่เนอกนงกัน่เนันปต่ั่องกีนกปต่อนืเป่นื่่นเือนเจ้าอัเงงก อะไรไปไนี้ด้ย <มา S 1> กทาสโตคันทวีจะกินพี่สังสิ้นไลยตอนนี้เขากำลังหยาดน้ำแล้วเรบร้อนนะพี่น้องกำมาใส่ข้าวบูซาอยู่ธาตุพอใหญ่เนาะตอนนี้คันทวิงว่น้ำคนกะผู้ขึ้นกะหลายแล้วพี่น้องแล้วกะผู้อยู่วัดขามีเนาะ ปางหวงกำลังสีดอกพระอยูป่ปลายหมากแล้วหอมพระใกล้สิเลแล้วเนอะยังตะปูกะโร่หวงดอกแล้วพี่น้องมันนี้มืดคึมคือฝนตกเนาะอากาศกับแบบคนขังสีนหนาวๆเนีเ่ยสายหูบแล้วเนี่ยสิ่งงามนะ ตอนนี้นะพี่น้องเสาเข่งก็ได้ขึ้นมาแล้วนะพี่น้องตอนนี้ก็ขึ้นมาก,กะปิ้งจามเนาะสิออกไปส่งอันเอื้อยอยู่ยรักษาจิตมหาเนาะแล้วก็จะไปโพสคลิปเลยนะพี่น้องเพิ่นสั่งก็เลยแบบว่าสิออกไปส่งเพิ่นเลยนะพี่น้องก็ถือโอกาสเลยเนาะสิออกไปโพสคลิปอยู่นอกอพี่น้องถ่ายคลิปแล้วก็อยู่บ้านเฮาโพสย,ยากงานแค่ลิ้นกันนั่งลำบากพี่น้องก็รสำหรับที่มีเสาเข่งก็สิขอจบไปเพียงสำนีเออ้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำใจเสาเข่งเด้อพี่น้องสบายดี